พายเดินเลย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย อีก2รอบค่ะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย มาตรงกลางค่ะ ยืด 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 มาค่ะ ขวา ซ้าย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  สุดท้ายค่ะ ขวา ซ้าย มาตรงกลาง ยืด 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 ค่ะ นี่คือท่าที่วันนี้นะคะ ฝ่ามือค่ะ มือซ้ายนะคะ วางตั้งไว้ค่ะ เราจะให้มีการที่ออกแรงที่ไบเซปและทวิสลำตัวด้านข้างนะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3 4 5 twist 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 หายใจออก หายใจออก เปลี่ยนข้างค่ะ เพื่อเราต้องการที่จะให้ผู้อาวุโสนะคะ ได้ไบเซปแล้วก็ได้เส้นด้านข้างนะคะ ได้ oblique นะคะ มาค่ะ ข้างนี้ ตั้งฝ่ามือขวาไว้ค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3 4 5 twist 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 หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ท่าต่อมานะคะ ท่าต่อมานะคะ เราจะให้ผู้อาวุโสค่ะ ยกแขนขึ้นไปเหนือศีรษะนะคะ แล้วก็จะทำการดึงออกนะคะ ในฝั่งมือนะคะ และในฝั่งของขานะคะ เราก็จะให้เปิดออกในเวลาที่เราดึงนะคะ นี่เราจะได้แขนหัวไหล่บ่าหลังบนด้วยนะคะ แล้วก็ได้ที่ quadriceps นะคะ ที่ท่านทำงาน มาค่ะ ลองดูค่ะ เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด ยืด หุบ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 นะคะ เราจะให้เอาแบรนด์ค่ะ พาดไว้ทางด้านหลังค่ะ ประมาณหลังบนนะคะ หรือราวชุดชั้นในค่ะ ใต้รักแร้ เพราะมือดึงอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะให้ท่านขยับมาที่ปลายเก้าอี้ค่ะ และเอนตัว เพื่อเราจะฝึก แอปนะคะทางด้านบนค่ะ และแอปด้านล่างได้ด้วยนะคะ เอนตัวมา หายใจเข้ายืด หายใจออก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  หายใจเข้า หายใจออก ดึง 6นะคะ ดึง 6ค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน สามารถเข้ากลุ่มของครูเอ๋เอ๋เพื่อนำคลิปไปฝึกสอนผู้สูงอายุได้ฟรีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ หรือติดต่อคลาส private เพื่อออกแบบ การออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุเพื่อป้องกันการบาดเจ็บได้ค่ะ